สวัสดีครับ อยู่กับช่อง IAMPON นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอยากจะพาทุกคนไปดูจุดชมวิวสวยๆสักที่หนึ่งนะครับ ก็อยากจะเอาคลิปเนี้ยครับมาให้ทุกๆคนดูว่าประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีจุดชมวิวอยู่อีกจุดหนึ่งครับ ที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มีความสวยงามอยู่เอาล่ะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นที่ไหนกันไป นะครับ ก็นี่ครับจะเป็นเขื่อนปราณบุรีนะครับ เป็นที่เที่ยวยอดฮิตสำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เห็นเขาว่ากันว่ามีจุดชมวิวสวยๆนะครับ แล้วก็มีจุดชมพระอาทิตย์ด้วยนะครับ และรวมถึงมีจุดพักผ่อนหย่อนใจตามขอบเขาเรียกว่าขอบอะไรขอบบึงขอบเขื่อน <laughs> ขอบเขื่อนประมาณนั้น แล้วก็มีจุดตกปลาอะไรแล้วก็มีจุดเล่นน้ำด้วย แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมกันถึงก็บอกว่าเขื่อนปราณบุรีนะครับ มันก็จะมีทางยาวเนี่ยเอาไว้เดินแบบเป็นชมวิวนะยาวประมาณ 1 กิโลเมตร เท่าไหร่วะ 1,500 เมตร เป็นทางยาวสามารถเดินเล่นได้ในช่วงแนะนำให้เป็นช่วงเย็นๆนะ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยถามว่าไปได้ไหมมันก็ไปได้นะแต่มันจะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้ไปช่วงเย็นๆ ผมว่าคนที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยช่วงเย็นๆก็จะมีหลายๆคนเนี่ยคงจะไปชมวิวณจุดๆนั้นนะครับ เพราะว่ามีพระอาทิตย์ตกด้วยครับทุกคน แล้วก็มีแม่น้ำเนี่ยนะครับ มีเรือไม่รู้ว่าเขารับจ้างหรือเปล่านะว่าจะพาเราชมวิวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดทุกคนหลายคนเคยไปเนี่ยก็มาแนะนำได้นะครับ ว่าเขามีรับจ้างชมวิวไหมนะครับ ขึ้นบนเรือแล้วก็ไปเกาะข้างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยก็คือมันจะเป็นจุดที่แบบชมวิวทางยาวเลยนะครับเอาล่ะนะครับไฮไลท์ของเขื่อนปราณบุรี แล้วก็จะมีจุดตกปลาเหรอเห็นเขาบอกจุดตกปลานี่ผมก็ยังไม่เห็นนะ แต่เขาบอกว่ามีนะครับ ก็อาจจะต้องถามคนละแวกนั้นดูว่ามันมีหรือเปล่าบรรยากาศตอนเย็นๆผมคิดว่ามันน่าจะดีมากๆเลยนะครับทุกคนเอาล่ะทุกคนมาถึงตอนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงในตอนกลางวันนะครับ ที่ผมไปนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ขึ้นรถนะครับ มากับทีมงาน <laughs> เรียกว่าอะไรมากับช่างแล้วกัน อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยผมอ่ะไม่ได้ จะมาเที่ยวเลยสักทีเดียวก็มาทำงานด้วย โดยถือซะว่ามาชมวิวด้วยก็แล้วกันเอาล่ะนะครับนี่ครับก็จะเป็นทางเข้าทางยาวเขื่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ณที่เขื่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลังเดินอยู่ในช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะอากาศก็ยังร้อนๆอยู่แต่ว่ามีลมค่อนข้างแรงพอสมควรครับเรียกว่าทั้งร้อนทั้งเย็นไปในตัวนะฮะไม่รู้จะเลือกอะไรดีนี่ครับทางขวาก็จะเป็นน้ำตรงนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เปิดให้ทุกคนเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงโควิดหรืออะไรแต่วันนี้ผมถ่ายมาในช่วงที่โควิดมันซาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะฮะก็จะมีเรือมีอะไรเขาก็ล่องกันหาปลาส่วนทางซ้ายก็จะมีภูเขานะครับหญ้าอะไรอย่างนี้ใครที่ชอบเดินภูเขาก็ เดินป่าก็นี่ครับฝั่งขวาก็ลงไปเดินได้เลยนะใครที่ชอบน้ำชอบทะเลฝั่งซ้ายก็สามารถลงไปดูได้อะนะครับถ้าเกิดไม่กลัวจระเข้ไม่กลัวอันตรายก็ลงไปดูแล้วก็แล้วกันนะครับผมก็เดินชมวิวไปนะครับประมาณ1กิโลเมตรกับอีก500เมตรเดินเหนื่อยไหมก็นิดนึงนะช่วงกลางวันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตอนเย็นคงสบายตรงนี้ก็เป็นทีมงานครับมาดูพื้นที่เขาจะทำตัวหนังสือกันนะฮะก็มาดูพื้นที่นะครับว่าจะสามารถทำตัวหนังสือเขื่อนปราณบุรีได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทางภูเขาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำและนั่นฮะเหมือนจะเจอกล่องอะไรสักกล่องหนึ่งนะครับตรงข้างๆเขื่อนก็ลงไปดูนึกว่าเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ออกข่าวไม่ใช่นะฮะก็เป็นกล่องที่เขาทิ้งร้างไว้นานนะครับไม่มีอะไรฮะส่วนทางด้านล่างก็จะเป็นหินค่อนข้างเยอะนะครับใครที่จะลงไปเล่นน้ำตรงนี้ก็ต้องระวังดีๆนะฮะมันอาจจะมีหินเยอะมากๆนะครับแล้วส่วนตอนนี้ผมก็เดินด้วยความเหน็ดเหนื่อย ดูหัวกระเซาะกระเซิงนะครับแล้วก็ข้างๆนะฮะหลังจากที่เดินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีที่พักด้วยนะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นที่พักของที่เขาให้เช่าหรือเปล่านะครับแต่อาจจะเป็นที่พักของคนจะเข้ามาทำงานมากกว่านะผมคิดว่างั้นอาจจะต้องถามเขานะสำหรับคลิปนี้เขื่อนปราณบุรีจุดชมวิวสวยๆก็แนะนำทุกคนนะครับโควิดหมดแล้วอะไรหมดแล้วเนี่ยนะฮะมาเดินเล่นที่นี่ได้มาชมวิวที่นี่ได้นะครับทุกคนเนี่ยก็อาจจะได้จุดชมวิวสวยๆกลับไปได้รูปสวยๆกลับไปนะครับสำหรับคลิปนี้ชอย IAMPON ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย